ท่านผู้ชมครับ คุณสมบัติสำหรับคนที่มาเป็นผู้นำของเรานะฮะ ในใจของผมนี่นะฮะซึ่งคิดว่าในโลกยุคปัจจุบันนี้มันเป็นโลกแห่งความ แปรผันแปรเปลี่ยนโอ้โหวินาทีต่อวินาทีนี่นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติที่ผมคิดว่าสำคัญสูงสุดนะฮะ
อืม
ขาดไม่ได้เลย ผู้นำที่แบบว่าคิดอะไรทื่อๆคิดอะไรซื่อๆอะไรพวกนี้นะฮะคิดตามอะไรตามที่แบบว่าขนมขนมมี
อืม
มีวิธีแบบดั้งเดิมจนเกินไปนี่ผมคิดว่าไม่ไหว นะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ผมอยากจะได้ก็คือคนที่มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง
อืม
มีไหวพริบเยี่ยม
อืม
นะฮะ มันสามารถที่จะดูได้ไหมครับในวิชาลายมือนี่ครับมีรหัสอะไรที่พอจะบ่งชี้หรือบ่งบอกได้ไหมว่าเฮ้ยคนนี้มีแววเว้ย โอ้โห
คนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ
มันจะเป็นมือแบบไหน
ก็เปรียบเหมือนคนที่ ดูที่เส้นเสา
ดูที่เส้นเสา
กับอาทิตย์
เสาร์กับอาทิตย์
เสาคืองานอาทิตย์คือบารมี
อ๋อ
นะคะ เดี๋ยวฟั่มแล้ว พอฟั่มปุ๊บหงาย พอ หงายปุ๊บฟั่มเป็นอย่างนี้นะคะส่วนมากจะเจออย่างนี้บริวารก็ไม่ค่อยจะเป๊ะ
อ่า อ่า อ่า
พวกนี้แก้ปัญหาแล้วก็เส้นเสาต้องมีหลายเส้น เส้นเสาอยู่ที่เนินเสา
อ๋อ อ๋อ
นะคะเส้นเสาเนี่ยจะมีหลายเส้น
ครับครับ
แล้วก็เรียกว่าฟั่มฟั่มหงายหงาย
อ๋อข้อความไม่ง่าย
ฟั่มหงายหมายถึงแก้ปัญหาพอสำเร็จก็แก้ใหม่แล้วทำงานเยอะ
อ๋อ
นะคะแล้วแถมให้อีกด้วยมือซ้ายก็มีหลายเส้น ก็เป็นงาน connection
อ๋อ
ติดต่อประสานงาน connection ก็เหนื่อยไปเหนื่อยมาเหนื่อยไปเหนื่อยมาอย่างเงี้ยนี่คือแต่มือต้องแข็งนะนี่คือคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็เหมือนด็อกเตอร์ที่เราที่มาดูกับพี่นี่แหละ
เออ อ๋อที่ว่า
อ่าพี่บอกว่าเขามือแข็ง
อืมต้องมือแข็งด้วยนะสำคัญ
พี่พี่บอกว่าคุณเป็นคนแก้ปัญหาตลอดเวลาและทำงานเยอะ
อืม
นะแล้วจุดอายุเขาลงเอางี้นะเอาเป็นอย่างนี้ เขาทำงานเยอะ แก้ปัญหามาตลอดแต่เหลือด่านสุดท้ายที่กำลังจะแก้ปีนี้
อืม
และถ้าแก้สำเร็จคุณจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่
อืม มีวีมารับ
แล้วก็ถามว่าผมจะแก้สำเร็จไหม ก็เขารอความสำเร็จอยู่แล้วไงคุณเหนื่อยมาตลอดแต่ตรงนี้แหละชี้ปลายปีนี้แหละ
อืม ฝ่าด่านอรหันต์ให้ได้
ใช่เขาก็สำเร็จ
เออทะลุพอทะลุปุ๊บ
อ่าเพราะพระพรหมสั่งว่าให้สำเร็จ
ไปเลย อืมมีตัววีมารับแล้วใช่ไหม
ค่ะเขาบอกที่ผ่านมาเขาเหนื่อยมากบอกที่ผ่านมาเหนื่อยมากแต่ที่จะเจอตรงนี้เหนื่อยมากกว่า
อืม อืม
แต่แล้วจบเลย
แต่สำเร็จอ๋อเพราะฉะนั้นวิธีที่จะดูลายมือว่าคนไหนจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งก็คือว่าดูว่ามีเขามีลักษณะของการเส้นเสาแล้วก็จะโดนตัด
ต้องมือแข็งค่ะ
มือแข็งแล้วก็จะโดนตัดแต่ว่าก็ผ่านไปได้
มือแข็ง แต่ก็มีบางคนนะคะ
ฮะ
มือนิ่มเหลวก็แก้ไม่ตกชีวิตก็วังวนอยู่อย่างนี้
เออ
คือแก้ไม่ตกนะ
มันไม่ทะลุ
อ่า
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านถ้าแก้ไม่ตกนี้มือในลักษณะนี้ก็จะไปทำงานใหญ่ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นซื้อมาขายไปหรือวิชาชีพ
เออ อืม อ๋อจะต้องก็ต้องหาแนวทางอื่น
หาแนวแนวทางอื่นเป็นวิชาชีพ
อ๋อ
นะคะและอีกอย่างหนึ่งลายมือคนที่ลายมือไม่สวย
อืม
นะคะก็จะควรจะไปในแนววิชาชีพนะคะแล้วก็ใช้คำสุภาษิตโบราณที่ว่าอยู่ใกล้คนเก่งเองก็เก่งไปด้วย
อืม อืมอันนี้นะฮะ
ค่ะ
ก่อนที่จบคลิปนี้ ผมคิดแวบๆมันมีอยู่อันหนึ่งนะพี่พัชนีเหมือนกับพี่พัชนีเคยบอกว่าถ้าเส้นสมองที่มันแยกออกจากกันอันนี้ถือว่าเป็นพวกอะไรนะไหวพริบหรือเปล่า
ค่ะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง
แก้ปัญหาเหมือนกันใช่ไหม
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง
อันนี้เหมือนกันใช่ไหมเหมือนเหมือนกับอันนี้หรือเปล่า
อ่าไม่เหมือนไม่เหมือนต้องดูว่าแต่ละสมมติว่า
อ่า บางบางท่านอาจจะเคยเรียนมาแล้วก็จะเห็นว่าถ้ามันมีเส้นสมองใช่ไหมที่มันแยกเป็นปลาหรือเป็นอะไรเงี้ยที่เขาบอกเป็นตัวปลาหรือว่าเป็นแยกอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ มันแยกอย่างนี้ไม่ได้ทำเกี่ยวกับความฉลาดเป็นคนแก้ปัญหาความฉลาดต้องมาดูตัวอื่นไอ้นี่มันไม่ได้ไอ้ตัวนี้มันขึ้นไปตรงนี้มันจะเป็นคนที่ตรงผงผางหรือถ้าทำธุรกิจมันจะเป็นความโลภ
อ่า ครับ <laughs> โอ้โห
เออต้องมาดูตัวอื่นต่อไปส่วนมากนักธุรกิจก็ไม่เป็นอย่างนี้ส่วนมากเขาจะเป็นในลักษณะนี้
อืม
อ่าตอนนี้พี่จะพูดเรื่องตัวปลา
เออเออ
นะคะบางคนบอกมีปลาแล้วจะรวยไม่ใช่
เออมีปลามาแถมนะฮะสำหรับคลิปนี้
เพราะปลาคือมึงทะเลน
อ๋อมือทาเลนนะฮะ
คือเป็นคนอารมณ์สดชื่นอ่าดูนะ
ปลาเหมือนกระดีได้น้ำมาเหรอ
คืออย่างนี้นะคะเวลาพี่สอนลูกศิษย์เอาพูดเผื่อไป
นะแถมแถมแถม
นะคะถ้าเป็นคนในลักษณะนี้ เครียด ฟุ้งซ่านมือนิ่มมีโอกาสเป็นบ้า
อืม ครับ
แต่ถ้ามาตรงนี้ปุ๊บ จะเป็นคนที่ชอบศิลปะเหมือนคุณเก่งอะ
อืม ครับ
โปรดิวเซอร์อะไรพวกนี้
ครับ
เหมือนอาจารย์แบบนั้นนะนะคนที่เก่งศิลปะ
ครับ
พอมาจากนี้ปุ๊บจะเข้าวางแผนละ
อื
นะคะแต่ตอนนี้
ม
ถ้าคนที่เส้นนะคะที่เราจะพูดให้เป็นไปถ้าคนที่เรียบในลักษณะนี้เนี่ย
ครับ
เป็นคนที่เวลาทำงานเอาจริงเอาจังบางทีเครียดง่าย
เส้นสมองนะฮะสมองเรียบไป
อ่าเส้นสมองแต่ไอ้คนที่มันเป็นปลา
นี่ฮะ
ที่เป็นปลาเพราะว่าเส้นสมองเนี่ยพอมาปุ๊บมันไปออกเป็นรูปปลา
นะ
นะแบบนี้พี่วาดพยายามให้เป็นปลานะ ถ้าเป็นปลาอย่างนี้เราเรียกว่าเส้นสมองเป็นคลื่น
เป็นคลื่น
ในมือขวาไม่ใช่แววดวงดีอะไรทั้งสิ้นเป็นคนเฮฮาสนุกสนาน
อ่า
ครื้นเครงคือเส้นสมองเป็นคลื่น
อืม
ในมือขวาเวลาทำงานหรือคบคนก็จะสนุกไปด้วย
อ่า
นะคะแต่ถ้าเป็นมือซ้ายก็จะเฮฮาเอาดูมืออาจารย์พัชนีก็ได้ไหนๆแล้วก็
นี่นะฮะนี่นะ
นะฮะ
นี่จะว่ามาว่าให้ดู นี่ฮะถ้าลักษณะเป็นคลื่นนี่นะฮะ
อ่าเป็นคลื่นนะคะก็เหมือนปลายเส้นปลาอะไรประมาณนั้นเส้นสมองเป็นนิสัยส่วนตัวพี่เป็นคนที่ทะลึ่ง ทะเลน
ท่านอาจท่านอาจจะคิดว่าพี่ทะลึ่งระดับไหนนะฮะ
อ่าระดับ
ก็ระดับที่แบบว่าที่การสอนนะฮะควรจะให้เป็น
<laughs> ต้องเฮ
มีครูบาอาจารย์นะฮะ
อ่าฮะ
เป็นครูบาอาจารย์ก็ปรากฏว่า
ไม่ให้ง่วง
อันนี้เป็นข้ออ้างนะฮะ แต่ <laughs> ที่จริงลายมือมันบังคับมันยังไงก็คงต้องสอนแบบว่าแบบอื่นไม่ได้อ่ะ
แต่แต่ไม่ได้ทะลึ่งหมดเนี่ยดูมือขวาอ่ะ
อ่า ไม่ไม่ได้ทะลึ่งหมดนะฮะแต่ทะลึ่งในระดับอะไรบ้างพี่พัชนี
เห็นไหม อ่า
ในระดับที่ว่า ไม่ให้พระมาเรียน
ไม่ให้พระมาเรียน อ่าเห็นไหมมือขวาเวลาทำเวลาทำงานพี่ก็เอาจริงเอาจัง
<laughs> พระมาเรียนแล้วไม่ได้ทะลึ่ง อ่า
พระอยากมาเรียนเยอะที่พี่บอกอย่าเลยโยมทะลึ่ง
มือ อ่ารู้ตัวเองรู้จุดอ่อนตัวเองนะฮะ
ไม่ค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะง่วง
ก็เลยไม่อยากให้ เอออันนี้เป็นข้ออ้าง
อ่าไม่งั้นจะง่วง
แต่จริงแล้ว
ถ้าถามว่าเวลาสอนเนี่ยพี่มีความสุขไหมพี่มีความสุขมีอะไรพี่ก็ปล่อยไปหมด
ใช่ ครับ
ค่ะ
ก็ก็นี่ฮะก็เรียกว่า อ่ะเมื่อกี้ก็ถามนิดหนึ่งก็เลยปล่อยของแถมสำหรับคลิปนี้มาอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ซึ่งมันก็สำคัญนะฮะ
ค่ะ
ก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็อย่างที่บอกไว้แล้วแล้วก็
อืม
เมื่อกี้ก็แถมลูกปลามาให้ด้วยนะฮะ
ค่ะค่ะ
คนที่จริงคนที่มีไหวพริบอารมณ์ครื้นเครงนี่ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะ
ได้ค่ะ
นะฮะมันก็เป็นคนมีทักษะเรื่องภาษานะฮะ
ได้ได้ได้
อ้าว ตอนแรกผมจะพูดนะฮะคือเตรียมไว้ห้าคลิป คิดไปคิดมา
ได้ได้สิบ
ห้าห้าตัวอย่าง มัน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 เยอะ เพราะฉะนั้นแต่ผมจะให้มันถึงห้าคลิป เพราะฉะนั้นครับผู้นำที่ผมจะพูดถึงในคลิปหน้านะฮะ
อืม
นะฮะ ผมจะพูดถึง คุณลักษณะที่ไม่ควรมีเลยในผู้นำนะฮะไม่ถ้าเราเห็นไอ้มืออย่างเงี้ยมึงอย่ามาเป็นสส
โอ้ โอ้โห
มึงอย่ามาเป็นนักการเมือง มึงไปทำอย่างอื่นเถอะ นะฮะเอางั้นเลยนะฮะ
โอ้โห น่าจะเยอะ
นะฮะแต่รวมแต่รวมไว้ในคลิปหน้านะฮะ
<laughs> ค่ะ
ว่ามันมันมีลักษณะอะไรที่ลักษณะเลวๆ
อืม
ซึ่งถ้าเราไปไปเห็นแล้วโอ้โห อย่ามาเป็นผู้นำเลยนะฮะไปทำงานอื่นเถอะนะฮะ
อืม
การทำงานเพื่อสังคมนี่มันต้องจิตใจที่มันรับใช้สังคมจริงๆนะฮะ อย่างเช่นที่อาจารย์มณีปราบปลื้มอยู่ก็คือท่านชาติชาติเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เรียกว่าส่วนผมก็จะขอให้ท่านชาติชาติทนุถนอมตัวไว้ดีๆเพราะช่วงนี้วิบากกรรมเยอะ นะแต่ก็สู้ๆครับเอาใจช่วยท่านนะฮะ ท่านจะเป็นนายกคนแบบหลายๆอีกไม่รู้สมัยไหนนะแต่ก็อยากให้พัฒนาภูมิปัญญานะฮะเพราะหลายๆ character ของท่านนะเหมาะอย่างยิ่งนะที่จะเป็นผู้นำของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับคลิปหน้านะฮะเจอกันแน่นอนครับ มือของคนที่ไปไหนก็ไปแต่จะมาเป็นผู้นำให้เราเลยนะครับ
ต้องร้องเพลงอะไรไป
ไป
ไปไป
ไปลงนรก
ไปลงนรกเสียเถิดไอ้เวรตะไล
ไปไป อ่า
<laughs> โอเค